โอเคค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้กับเฟซจงเองนะคะ วันนี้เราจะมา ต่อเติมนะคะ คลัง ของทีมจุกุคัตนะคะ คลังเก็บของ โอเค คือตอนนี้ก็ทำอันนี้ไปละ ก็ไม่น่าเกินใจสักเท่าไหร่ โอเค เฟซว่าเดี๋ยวจะไปขุดเค เหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้หาเคเลย ตรงนั้นมีหรือเปล่า ไม่ใช่เคล อันนี้มันทราย เคล มันจะโดนขุดไปแล้วเนี่ย มันมีหรือเปล่านะ ขอให้มีเถอะ นี่เคล เย่เจอแล้ว เดี๋ยวเราขุดไปเลย จับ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  นะคะ เรามีหายใจใต้น้ำก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมาย ขุดกันชิวๆเลย ตึบตึบตึบแถวนี้เคยังเหลือเยอะ เดี๋ยวจะมาขุดฮะ เว้ย โทษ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  ได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเช็คอะไรแป๊บนึง ว้าว โอเค น่าจะได้ ไปกันต่อ นี่ ได้มาเท่านี้ก็พอละ จุ่ม แล้วก็ไปเอาใบไม้ก่อน ใบไม้ ใบไม้ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ของเต็มเลย อันนี้คือสนามใช่ไหม ใช่ โอเค ไปเอาของ นั่นก็คือ เดี๋ยว ไม่ใช่นี้ <laughs> อันนี้ไฟ ใบไม้อยู่นี่ปะวะ ใช่สิ อยู่นี่แหละ มีแค่นี้ เดี๋ยวนี้ด้วย อันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ จะกู้นะ หาก่อน หรือว่ามันอยู่ข้างหน้าฟะ ข้างหน้า ข้างหน้า เพราะแถวนี้ไม่มีกล่องแล้ว ก็น่าจะอยู่ข้างหน้ากัน เดี๋ยวสแกนก่อน ใบไม้ไม่มีหรอ อ๋อ ต้องกล่องนู้น นี่ ต้องมาเอานี้ อุ๊ย จะมืดละ ตามมา ตามมา เดี๋ยวต้องเอาบนมิวนี่ยัดด้วยนะเนี่ย ให้มีดอกไม้เต็มเมือง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปก่อน ขอให้กินน้ำนิดนึง <laughs> โอเค โอ เท่านี้พอ แล้วก็ไปกันเลย เฮ้ย เดี๋ยว เอานี้ด้วย แวะตรงนี้ก่อน นู่นเราจะมาเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ หนังวัว หนังวัวมาทำป้าย 20 อัน โอเค จับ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  นี่ของ มอมมีลายฮะ อู้ ตกกระจาย อยู่กันเต็มเลยนะ ใครให้อยู่ หืม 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 ใครให้อยู่ มันคงมืดมากสินะ ชึบ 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 อือหือ เรียบร้อยฮะ บอกเลย เทพ เอาตรงนี้ออก ชึบ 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 แปะไว้ จับอยู่ อือหือ beautiful นี่ so good โอเค เดี๋ยวทำที่เหยียบ 2 อัน เยี่ยม เดี๋ยวตรงนี้เฟซจะทำเป็นแท่งปรุงยานะคะ เดี๋ยว แล้วก็ทำนี้ จึ๊บ ไม้ไม่พอแล้วอะ ไม้หมด นี่ ได้นี้มา <laughs> ได้อีก3อัน เอากล่องนี้ยังไม่เต็มเลย โอเค กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวนะไม้มีอีกปะ มีอันนี้ หมดแล้วเหรอ กำ มึนหัวเลยเนี่ย เอากำ โอเค เราจะเอาใส่กล่อง ทีละอย่าง เอาดินก่อน ดินก็ใส่ไป เท่านี้ หญ้า จึ๊บ หมดแล้วเนาะ แล้วก็เอาดินมาอย่างเดียว โอเค หาแป๊บนึง ส่วนนี้ใส่หิน เอากำใส่ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวของมาก่อน <laughs> นิดนึง เอาของกำเต็ม มันต้องของเต็มดิกำ <laughs> เมาแล้วเมา เท่านี้ แล้วก็นี่มา แล้วก็วางเลย ชึบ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 เดี๋ยวนะ แล้วกล่องนี้เอาเป็นอะไรดี คิดแป๊บ มีดินอีกไหม อะไรเกี่ยวกับหินเอามาให้หมดเลย มีอีกไหม มีอีกไหม เก็บแป๊บ <laughs> โอเคแล้วเราจะเอา ของอย่างอื่นด้วยใส่เข้าไป นี่ชึบ กาเวลไม่ต้อง cobblestone อันนี้ด้วย ชึบ แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วย stone slab slab ใส่นี่แล้วกัน gravel gravel ใส่นี่ gravel จึบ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 เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ด้วย ชึบ จบ อันนี้ใส่แร่แล้วกัน ฟึบ มีกล่องไม้ เดี๋ยวกล่องไม้ตรงนี้ อันนี้กล่องหิน โอเคฮะ แล้วก็อันนี้เราจะกล่องไม้ใช่ไหม อันนี้เราวางไม้ไว้ก่อน มีอะไรเป็นไม้วางไว้ก่อน จะอันนี้ก็ไม้ อันนี้ก็ไม้ หมดแล้ว เก็บมาเก็บมา อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม งั้นเอาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็เอาที่มันเป็นไม้เนี่ยมา อันนี้ไม้ใช่ป่ะ นี่ไม้ ดูให้ทั่วๆ อันนี้ก็ไม้ อันนี้ไม้ เดี๋ยว อันนี้หาร อันนี้ดิน ดินใส่กล่อง ไม้ ควรจะแบ่งสีไหมเนี่ย นี่ก็ไม้ เราต้องมีการเคลียร์ของกันนิดนึง อันนี้ไม้ หมดแล้วมาก โอเค ต่อไปเราจะเอาคอสมาใส่ คอส จุบจุบจุบ อันนี้ไม่ใช่ จุบจุบ มีเปล่า หมด อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับ บล็อกควอช เอาของจาก Nether อะไรอย่างงี้ก็เอาใส่ไปเลยก็ได้ เรด แล้วก็ glowstone soul sand Nether brick โอเค มีอะไรกัน แล้วก็กระจกมา กระจก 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 เดี๋ยวนะ Nether wart อันนี้ไม้ใช่ไหม ตึ๊บ โอเค บล็อกครับ บล็อก บล็อกกระจก ฟุบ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  แร่ มีอาหารด้วย ทำกล่องอาหาร ดิน เก็บไปก่อน เก็บเข้าไป อันนี้บล็อกไม้ ชึบ บล็อกดิน ชึบ redstone ชึบ ได้มา ชุดมา มีชุดไหม อุปกรณ์มา banner มา อันนี้มา อันนี้มา เกาะม้ามา อันนี้มา โอเค อันนี้ชุดใช่ไหม ชุดก็แปะไว้ เครื่องมือ จึ๊บ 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 ก็หนังสือ แล้วก็จิปาถะ โอเคนี้ เพชร เอ้ย ไม่ใช่เพชร แร่ อันนี้ก็สโตน ต่อมาเป็นของจาก monster ของจาก monster ต่างๆนานาเดี๋ยว เอาแค่ monster ไหม monster เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เป็นของจาก monster แล้วกัน มันจะพอไหมเนี่ยของ อ่าฮะ อันนี้เป็นอาหาร มี pumpkin มินิ เดี๋ยวนะ อันนี้ใส่ไปด้วย ชึบ อาหาร จึบจึบ แอปเปิ้ล แล้วก็ sugar อันนี้ของจาก monster ป่ะ ไม่เป็นไรใส่ได้ โอเค แอปเปิล ไม่ใช่แอปเปิล เมลอน เยี่ย sand อะไรงี้น่าใส่ไว้กับ อะไรดี กระจก ใส่กับกระจกแล้วกัน sand เหนื่อย โอเค เดี๋ยวเราเอา bone meal เนี่ย ไปนี่ข้างนอกแป๊บหนึ่ง โอเค พ่นเลย มีเท่านี้ เอาอีก เอาอีก อ่ะ จุ๊บ โอเค แปะไว้ แปะไว้ ให้สวยงาม นะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้อะไรอีกอะ <gasps> โอ้ my god เดี๋ยว อันนี้ขอเอาไปรวมกับ ของใครวะ วู Tell me วู โอเค ไม่เป็นไรนะ เราขอไปรวมเลยกัน เพราะ ถ้ามันมีเจ้าของมันคง อันนี้เป็นอะไรแหละจริงๆ เก็บไว้ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเอา เอ้ย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวให้มาตีตรงเนี้ย โอเค มีอันนี้ด้วย พวกต้นไม้เหรอ ต้นไม้ใส่ไว้ในนี้กัน ไม่รู้จะเอาไปใส่ไว้ไหน จึ๊บ แคคตัส ดอกไม้เนี่ยใส่ไป เฮ้ย นี่ไม่เกี่ยว โอเค เคร อันนี้ของเฟส Origin วู วูได้จาก monster เปล่า
ว้าวโทรศัพท์ร่วงไอ้บ้าเอ้ย
อ่าฮะ ตอบไลน์มานะครับผม อันนี้ yellow yellow มีอะไรกะ รู้สึกว่าไอเนี่ยบล็อกอันเนี้ยมันจะเปลืองมากๆเลยนะ ดู กินบล็อกตรงนี้ด้วย เอาไปทำลายทิ้งได้ปะ เปลืองแซมแซม จริงๆตรงนี้ก็ได้อีกนะ เดี๋ยวนะ จักกู้ เราเอางี้ แล้วก็ แล้วก็จะได้กล่องเพิ่มอีกนิดนึง เก็บไว้ โอเค เข้าบ้านมา กระจกใส่เลย เอางั้นเอากระจกนี่ด้วย อันนี้กระจก อันนี้กระจก ว้าว อันนี้ไม้ ไม้ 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 แล้วก็ไม้ ชึบ เรียบร้อย เดี๋ยว ฟึบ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 อันนี้ใส่ไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้อยู่นี่ ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบ มีอะไรปะ ใส่นี้ก่อน อันนี้อาวุธใส่ไว้ ในนี้ฮะ เส้นใย อาหาร อาหาร อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารนะ พอกินแล้วมันว้าบปุ๊บปับปุ๊บปับ โอเค เรือเป็นเครื่องมือแล้วกัน Cobblestone and Solar ชึบ อันนี้ฝาก Iron Tab ด้วยแล้วกัน ชึบ พวก Endstone คิดแป๊บใส่ไหนดี เนี่ย พวกเนี้ย บล็อกจิปาถะ เดี๋ยวนะ ทุบกัน อันนี้มันมีอะไรนะหนังสืออยู่ด้วยต้องเอามาใส่ในนี้ เอาแล้วก็เอานี้มานี่ ว่าข้างบน monster เกิด monster เกิดนี่หว่า ชิปเป่งละ แป๊บหนึ่งขึ้นไปก่อน โอเคไม่น่าเกิดแล้วเนาะ ปักให้หมดเลยกัน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อันนี้ มีแร่มาเพิ่มก็ใส่เข้าไป อันนี้บล็อกเพชร ชุด ที่ขุดบลาบลาบลา จุ๊บ นี่นะครับ โอเคใส่ไป อ่ะเฮ้ยนี่ไม่ให้เว้ยอันนี้ไว้กิน <laughs> ลืม อือฮึ Nether Brick เอาแล้วนี่ Red Nether Brick อันนี้ Nether Brick แตกต่างกันยังไงวะ อือฮึอือฮึ Name tag name tag ใส่นี่ ชึบ เหลือไอ้บ้าเนี่ยเอาใส่นี่กัน กล่อง อันนี้ใส่นี่ ชึบ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจสำหรับ สร้าง ยัง ของเกินมา โอเค เรียบร้อย นี่นะฮะ โกดังที่บอกจะสร้างตั้งแต่เข้าเล่นเซิร์ฟแรกๆ โอเค ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้พี่น่าจะเฟซจะมาทำอะไรก็ ติดตามกันด้วยงับ ใครอยากดูคลิปก็ด้านข้างเลยนะ โอเค บ๊ายบายนะคะ See you next episode.